อย่าลืมกดติดตามจาน่าและไจโรที่ปุ่ม Subscribe สีแดงตรงนี้ และรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่โดยการกดที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาขุดด้วงหน้าฝนกันนะครับเป็นขุดด้วง อี พี สามเดี๋ยวมันไม่ใช่เลขสามนี่เออนั่นแหละมาขุดด้วงหน้าฝนกันนะครับเรามีอะไรนะมีขุดด้วง part แรกใช่ไหมอ่ะ part แรกเป็นขุดด้วงในสวนขุดด้วงวันสงกรานต์แล้วก็ขุดด้วงหน้าฝนเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวคิดว่าจะมีสักห้า part เฮ้ยจะเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวต้องเดี๋ยว อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาขุดด้วงให้ดูนะครับเพราะว่าพ่อจะเราก็บอกว่ามันมีเยอะอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเลยครับนี่กองนู้นกองนู้น
นี่เราไปขุดที่ไหนอะเจโร
นี่ไงกองนี่
ไหนดูดิ นี่
โอ้ย นี่นะครับเจโรก็มาขุดด้วงที่ใบไม้เก่านะครับแต่ว่าเจโรควรเอาอันนี้ไปเก็บก่อนอันนึงนะ สองมือจะขุดได้ยังไงนะจะขุดยังไงจะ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  นี่แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ นี่นะครับมาดูกันนะครับว่าด้วงบ้านเจโรจะเยอะขนาดไหน อุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร เมื่อกี้หนอนอะไรอะเมื่อกี้เห็นอะไรแบบไม่รู้อะ อุ้ยเจอแล้วนี่ไง เจอด้วงร่วงแล้ว นี่ตัวเล็กๆเจอแล้วตัวหนึ่งนี่ตัวที่หนึ่ง เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่นี่มันตะขาบ อืม ไม่เจอ นี่ไงเอ้ยเจอเราเจอแล้วนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งรวมไปสองตัวแล้วครับ นี่แล้วก็ตัวที่เดียวไม่ใช่ตัวที่เดียวสิตัวเมื่อกี้เป็นสามตัวแล้วนะครับ นี่เจอไปสามตัวแล้ว ไหน นี่ โอ้เยอะแยะ
นั่นไงนั่นไง
เนี่ยเอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ตัวเดียวนี่
ตัวเมื่อกี้นี้
ใช่ตัวเมื่อกี้นี้ เฮ้ยลองตามไปดูสิ เธอจะตัวอะไรอีก ชุ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงใช่ป่ะใต้ใต้ก้อนใช่ป่ะ
เออนี่ไงตัวที่สี่ สี่ตัวแล้วครับเพื่อนๆนี่นะคะจะเจอสามตัวนะครับรวมเป็นเจ็ดตัวหรือเปล่าเออน่าจะเจ็ดตัว นี่สองตัวนี้เป็นต้นหน่อไม้สีเหลือง ก็เนื่องจากตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับซึ่งหน้าฝนเนี่ยด้วงมันจะค่อนข้างหาง่ายนะครับจะรู้ก็ไม่รู้ทำไมแต่มันจะหาง่ายกว่าปกติเออไม่ทำไม สำหรับเจรนนะครับการหาด้วงในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับเพราะมันรู้สึกเนี่ยว่ามันเยอะมากแต่ว่ามันจะมีแต่ด้วงพื้นๆนะครับ เฮอร์คิวลิสเนี่ยอย่าว่าแต่จะหาเจอเลย คิดว่าจะมีตัวคงอยู่ในคงยังไม่มีหรอก <laughs> มันก็จะมีแต่ด้วงพื้นๆนะครับถ้าจะบอกเป็นเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็ อย่าหวังเลยครับ ไม่มีทางเจอเลยครับอ๋อแล้วก็ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ มีด้วงเยอะไหมครับ ถ้ามีเยอะหรือไม่เยอะเนี่ย หรือไม่เจอเลยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย